สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสายยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสายยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ ค่อนข้างที่จะแน่นอน 100%แล้วนะครับสำหรับการเปิดเผยราคาแพ็กเกจฟุตบอลไทยลีกนะครับของทาง ทรูวิชั่น นะฮะเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล 2024-2025 นะครับล่าสุดนะครับก็ได้มีการเปิดเผยราคาออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน trueid นะครับโดยก็เป็นราคาแพ็กเกจชมสดนะครับฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล 2024-2025 นะครับมาในชื่อแพ็กเกจนะครับฟุตบอลไทยลีก 2024-2025 Season Pass นะครับโดยแพ็กเกจนะครับก็จะมีทั้งหมด 4 ราคาด้วยกันนะครับไปเริ่มกันที่ลูกค้า True และ dtac กันก่อนนะครับก็จะมีรูปแบบรายเดือน 149 บาทนะครับจำนวน 30 วันนะครับแล้วก็ตลอดซีซั่นนะครับ1ฤดูกาลนะครับ 1,299 บาทนะครับ ส่วนลูกค้าทั่วไปนะครับก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะครับค่ายอื่นๆก็รับชมได้นะครับในราคารายเดือน 199 บาทนะครับ30 วัน ส่วนราคาแพ็กเกจตลอดซีซั่นนะครับ1ฤดูกาลนะครับจะอยู่ที่ 1,799 บาทนะครับขณะที่การรับชมนั้นนะครับจะดูได้ครอบคลุมนะครับทุกช่องทางนะครับการถ่ายทอดสดในเครือ ทรูวิชั่น นะครับทั้งเว็บไซต์นะครับแอปพลิเคชันและกล่อง trueid TV นะครับโดยทาง ทรูวิชั่น นะครับและไทยลีกนะครับก็จะมีการแถลงข่าวเปิดตัวนะครับอย่างเป็นทางการสำหรับการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกต่อไปนะครับส่วนการถ่ายทอดสดนั้นนะครับเบื้องต้นนะครับจะมีการถ่ายทอดสดนะครับฟุตบอลระดับไทยลีก1นะครับครบทุกนัดนะครับแล้วก็ฟุตบอลไทยลีก2เนี่ยเบื้องต้นก็จะมีประมาณ 30 นัดนะครับและอาจจะเพิ่มเติมในอนาคตนะครับรวมถึงการถ่ายทอดสดฟุตบอลถ้วยอีก2รายการนะครับก็คือฟุตบอลถ้วย FA ครับและฟุตบอลลีกครับนะครับแฟนบอลไทยก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ทาง True Vision สอบถามทาง True Vision ได้เลยนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับของแฟนฟุตบอลไทยนะครับจากติดตามกันมานานนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยราคาแพ็กเกจจะออกมาที่เท่าไหร่นะครับแฟนบอลไทยก็อุดหนุนลิขสิทธิ์แท้กันได้นะครับเพื่อพัฒนาวงการฟุตบอลไทยของเรานะครับทั้งเป็นกำลังใจให้กับทาง True Vision ไทยลีกและสมาคมฟุตบอลไทยสโมสรฟุตบอลไทยลีกนักเตะไทยกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสายยอดี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสายยอดี้สวัสดีครับ